เอาไดจิปาเอาเลยเริ่มสบายดีพี่น้องเมื่อนี้เขามา Navy x a n g ร้านสวัสดิการทหารเรือพี่น้องเมียผู้ขาอยากได้สุดสนยรุ่นใหม่ Victoria Secrets Limited Fire มีช่องระบายอากาศรลมด้านหน้าและด้านหลังเย็นจ้อยจ้อยไสดดาบมีแหงลมพัด Limited Fire รุ่นจำนวนจำกัดเหมาะสำหรับเมืองร้อนแบบเมืองไทยกลิ่นหอมมีกลิ่นสตรอเบอรี่ มีกินบูเบอรี่สีดำแบล็กเบอร์รี่มีไว้สีขาวม e ติดไฟรุ่นนี้แถมฟรีจี๊ดตีด้านหลังเข้าง่ามดากกระชับกระเชมเวลาใส่เข้าคล่องว่องไวคล่องตัวเหมาะสำหรับเียดาเพ็นครับคุณนายไฮโซฉะนั้นแล้วท่านที่สนใจโทรมาดือดตอนนี้ผมพร้อมที่จะซื้อติดมือและนำไปฝากทุกท่านผ่านหมายเลขโทรศัพท์ครับที่ n นว y e เ c ็ก n g e ช มอนเทรอมอนเทมอนเทรีโดยดาบินช็อปปิ้งสบายดีพี่น้องสำหรับมื้อนี้ <c oughs> หอมใส่เมียหอมถึงผัวแมนนิเซสสุดสนในสุดนี่ผัวเมียซิบรีสเอาเมืม่ยจากมือิบนอนคำทุกว้นท่นทานซิบรีสหลับบรีนอนซิมีการออกกำลังกายยอกหน้ายอกหลังซิมีการปั๊มขึ้นให้เหงื่อแตกเป็นปี๊บมีการต่อแขนต่อขาลูกมากจะยากจนหากท่านซื้อ ชุดชั้นในอันเดอร์แวร์วิกเตอร์ซีเคร็ตอลิมิเต็ดรับรองท่านจะไม่มีเวลาพักผ่อนเป็นชุดชั้นในที่กระตุ้นการออกกําลังกายและต่อมเหงื่อของท่านอันนี้สีอะไรครับอันนี้สีดําพี่น้องเอาบอกเล้วบอกเล้วสีใดก็ดีพี่น้องเพราะว่าเนี้อผู้ขามักลิมิเต็ดไฟเออร์รุ่นนี้โดยจําเป็นต้องใส่ครับเพราะว่าลิมิเต็ดไฟเออร์มีช่องรูลมระบายอากาศบอกล้วลมพัดเย็นแจ๊จ่าพี่น้องเมื่อใส่แล้วลูกสีมากท่านสียักจนมีเวลาออกกำลังกายยามค่ำคืน แนะนำให้ดูด้วยนะะอ่าด้านหลังเป็นจีติงเหมาะสำหรับผู้ที่ขับไทยยากหรือว่าผู้ที่ท่องผูกถ้าใส่จีสติงแล้วมันเกิดความสะดวกสบายดี